สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เหลือเชื่อปะ เหลือเชื่อ
อ๋อ อ่า I D ครับ B I L L ครับ D B ครับ B ใช่ครับ B I L L ครับแล้วก็ T H A Y
หักออกไปละ
A ครับ แล้วก็ ครับ ใช่ครับ
น้องเขียวรูดโอนชะล่าใจใช่ไหม
แล้วก็ J
อันนี้สีสวยมาก
แล้วก็ P O N ครับ
สีเขาจะเป็นชมพูแต่เวลาปัดแล้วเขาจะมีความแบบเห็นไหมมันเป็นชมพูสวย คอควายศูนย์หกนะคะคอควายศูนย์หกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคอควายศูนย์หกนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคอควายศูนย์หกนะ คอควายศูนย์หก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
หมีเราเหลืออยู่ไม่กี่ตัวตัวเล็กอะ่ะแม่จะหมดละ Care Bear ไซส์ใหญ่ของหมดค่ะ
ไม่ใช่เราขายไปแล้วนะตอนนั้นพี่จำได้เราขายไปแล้วนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม Care Bear ไซส์ใหญ่เราของหมดไปแล้วเนาะ
ที่ส้มนะมันเหลือตัวนึงแล้วพี่ไปมาขายตอนนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
Care Bear ไซส์ใหญ่เราของหมดไปแล้วเนาะ
หมดแล้วจ้ะอืมที่จะแบบเป็นกล่อง
เหลือแต่แบบรุ่นมีกล่องแล้วค่ะ
หมดแล้วคุณบุ๋มจำได้
อันนี้อันนี้ อันนี้เหลือไม่กี่ตัวละ สองร้อยห้าสิบบาท
ในรหัสยังมีอยู่ไหม
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่ วอแหวน หนึ่งหนึ่งสี่ เป็น crop วอแหวนหนึ่งหนึ่งสี่นะคะวอหนึ่งหนึ่งสี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะวอแหวนหนึ่งหนึ่งสี่นะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นเสื้อ crop นะวอแหวนหนึ่งหนึ่งสี่สองร้อยห้าสิบบาท
หมูกินข้าวต้มเปล่าสั่งข้าวต้มมา ฮะ
ฮะ
กินข้าวต้มไหม
ฮะ
เร็ว วันนี้หนีที่ปลอดได้วันนี้
ตัวนี้ร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้ร้อยเก้าสิบบาทผ้ายืดนิดนึง มีโบอยู่ที่หน้าอกนะคะวอแหวนสามสองหกค่ะวอแหวนสามสองหกนะคะวอแหวนสามสองหก
แบตเตอรี่ต่ำ
วอสามสองหกนะ กระเป๋าตังคารินมีไหมมีแต่ใส่การ์ดเอ๊ะ มีเหลืออยู่ อันนี้วอ
คาดินเหรอ
วอแหวนสามสองหก
อันนี้อันนี้คือเรียกอะไร
วอแหวนสามสองหกหมดแล้วค่ะ
เออนั่นแหละ อันนี้พับไปอันนี้หมด อันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ๊ะใช่ป่าวะ
ต้องเข้าทางนี้
สี่สี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตอนนี้เหลืออยู่อย่างนี้ เหลือสองอัน
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะเป็นสีนี้หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยเท่าไหร่นะ เอาอันนี้ก่อน อันนี้ถูกกว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะเป็นสีชมพูเหลืออันสุดท้ายนะคะเหลืออันสุดท้ายนะคะไม่มีของแล้วเพราะว่ายังไม่มีของเพิ่มไม่แน่ใจยังไม่ได้ทำสต็อกอะไรไปเพิ่มตัวนี้อะกระเป๋าใส่นะเนี่ยใส่เงิน รหัสคือวอแหวนสี่สี่เจ็ดนะคะวอแหวนสี่สี่เจ็ดนะคะ
อันนี้มันตกเสือมาใบหนึ่ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะวอสี่สี่เจ็ดนะคะวอแหวนสี่สี่เจ็ด
หรือเปล่า นี่มันมีปัญหาเนาะ
ไม่รู้
เก็บไว้ก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันมีรหัสอยู่ก็คือใช้ได้
เหรอ
วอแหวนสี่สี่เจ็ดนะมีอันนี้นะ ทอรี่หลุดปะเมื่อวานก่อนสีดำ ห้า
ใครกินส้มตำรู้แล้วรู้แล้ว
ทอดี้
อันนี้หนึ่งพันสามร้อยบาทสี
เคยกินของใครนะ
ขอทอดี้
เงิน หนึ่งพันสามร้อยบาท
วอแหวนสี่สี่เจ็ดหมดแล้วค่ะ
หมดค่ะ
ทอดี้เป็นไงวะผม
หนึ่งพันสามร้อยบาทวอแหวนห้าศูนย์สี่วอห้าศูนย์สี่หนึ่งพันสามร้อยบาทเหลือใบสุดท้ายหนึ่งพันสามร้อยบาทสีดำเมื่อวานก่อนนู้น ส่วนอันนี้ที่ยางมัดผม สาม หก อันนี้
ไม่ได้เจอปากกา
หนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาท
วอแหวนห้าศูนย์สี่หมดแล้วค่ะ
วอห้าศูนย์สี่หมดค่ะหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทนะคะหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทวอสาม หกเก้าวอแหวนสามหกเก้าอันนี้สมมติว่าอย่างเงี้ยเรามัดใช่ปะมันก็เห็นว่าเป็นแบรนด์คารินนะเธอเพราะว่ามีป้ายของน้องอยู่ หรือว่าไว้ที่มือก็ยังเห็นอยู่
อันไหนวะคุณบุ๋ม ทอดี้อันไหนวะคุณบุ๋ม
รหัสคือวอสามหกเก้าวอแหวนสามหกเก้านะคะวอแหวนสามหกเก้าไปแล้ว
ไม่มี เออ
วอสามหกเก้านะคะที่รัดผมนะ